โบตัน Timeless Series เสน่ห์เหนือกาลเวลา
ถึงเกิดมาคุยที่จะเกิดขึ้นในคืนวันอาทิตย์นี้หน่อยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับเราจะได้มีโอกาสพูดคุยกับว่าที่ The Star เจ็ด นะฮะสดตรง
หมายเลขหนึ่งนะครับ
จาก Moon Star Studio ไปฟังเสียงน้องกันก่อนดีกว่านะครับ
สตาร์เจ็ดหมายเลขห้าครับ
สวัสดีค่ะโน้ตค่ะโน้ตพนายังกูลชื่อเล่นชื่อโน้ตเหมือนกันค่ะ เบอร์หกนะคะ The Star เจ็ดค่ะ
ถ้าเกิดว่าจะต้องได้สัมภาษณ์กับพี่woody นะครับผม อันดับแรกก็คงจะอึ้งก่อน <laughs> ก็ตื่นเต้นมากครับ หลาย ๆคำถามที่แอมเคยดูมาพี่woody ก็ ถามได้ลงลึกมาก
น้องไม่กลัวน้องไม่กลัวอยู่แล้วค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าจะได้เจออะไร ก็คงจะสนุกอะครับ
สัมภาษณ์มาเลย
เอาละครับ
ตอนนี้ก็คงคิดไม่ออกครับ
ใครจะได้เป็นสองคนสุดท้ายที่เราจะได้คุยกันห้ามพลาดคือวันอาทิตย์นี้สี่ทุ่มครึ่งสดตรงจาก
เอาเป็นว่า จะตายระดับ
Moon Star Studio กับ woody เกิดมาคุยนะครับผู้ชมโฆษณาที่ผ่านมาไอ้ detector ที่ว่าเนี่ยสัญญาเนี่ยมันตีขึ้นไปโดยตลอดใช่ไหมครับแปลว่ามีพลังงานอยู่ในห้องนี้ของเรา
ฮะ มีมีพลังงานมีพลังงานอื่นนอกจากพวกเราอ่ะเขาที่เข้ามา
อ่ะ มา มาดูภาพดีกว่าครับคุณผู้ชมช่วงโฆษณาเราได้มีโอกาสเห็นหลายภาพด้วยกันนี่คือภาพนะครับนี่คือภาพตอนไหนครับอาจารย์ครับ
เออนี่นี่ถ่ายเมื่อสองศูนย์เมื่อวัน สิบสองธันวาคมสองศูนย์ศูนย์เก้าที่พันทิพย์พลาซ่างามวงวานนะ
นี่เนี่ยเหรอฮะเนี่ยเหรอฮะ
เข้ามา ฮะ
นี่มันดูเหมือนแอร์เอเชียแล้วมันคืออะไรฮะอาจารย์นี่
นี่คือก็เป็นยานจากดาวอังคารนะ
นี่คือยานเลย
ฮะ
ใครยืนยันครับว่านี่เป็นยาน
เขาบอกฮะ
อ๋อเขาบอก
ก็คนคนก็เห็นกันเป็นร้อยอ่ะ
ต่อมาครับ
แล้ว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 อันนี้อีกอันที่ถ่ายได้อันนี้ก็เป็นยานเหมือนกัน
นี่ นี่เหรอฮะยาน
นะอันนี้เป็นยานลูกมันมาในลำใหญ่เนี่ย
ครับอันนี้เหรอฮะ
ฮะ
อ่ะอีกสักภาพหนึ่งแล้วกันครับนี่คือนี่คืออะไรครับ
แล้วก็ อันนี้ที่ผมเมื่อ ผมไปบรรยาย
ครับ
นะที่สองศูนย์ศูนย์เก้าเนี่ยที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพอ่ะ
ครับ
แล้วก็ ผมเอาเครื่องวัดเนี่ยขึ้นมาแยะเลยแล้วผมถ่ายรูปไปนะแล้วบอกว่า
ฮะ เป็นเอเลี่ยนด้วยกัน
ว่าคนคนเนี่ยหน้าตาคล้ายลิงเนี่ยซึ่งที่จริงมันไม่มีอ่ะ
อ่ะปิดท้ายหน่อยดีกว่านะครับคุณผู้ชมสรุปแล้วเนี่ยทางมนุษย์ต่างดาวเขาเตือนว่ายังไงบ้างครับอาจารย์
เขาเขาเตือนบอกว่าภัยพิบัติสองอย่างเกี่ยวกับคนกับ สิ่งแวดล้อมเนี่ยนะก็บอกจากคนเนี่ยให้ระวังคนไทยอย่าฆ่ากัน
ครับ
นะเนี่ยภายในเดือนสองเดือนเนี่ย
ครับ
ผมไม่เดี๋ยวจะฆ่ากันใหญ่เลยนะ แล้วก็บอกนั้นนะ เราเป็นเมืองพุทธศาสนาเนี่ย
ครับ
น่าจะหาวิธีการที่จะไม่ฆ่ากันได้
ครับ
และอันที่สองคือภัยพิบัติจากสิ่งแวดล้อมซึ่งสิ่งแวดล้อมก็บอกก็เห็นสองอย่างคือ
ครับ
น้ำน้ำเนี่ยจะเข้ามาท่วมนะแล้วน้ำเนี่ยจะมาจากได้สองอย่างคือจากทะเลหรือจากฝน
ครับ ครับ
นะ
ยังไงก็อยากจะให้คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณนะครับ
แล้วก็ แล้วก็แผ่นดินไหว
สองอย่างด้วยกัน
สองอย่างแผ่นดินไหว
นะครับอ่ะเจอกันเรียบร้อยแล้ววันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากที่แวะมานะครับเจอกันใหม่ครับวันจันทร์วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เช้าดูwoody เช้ามาดูเช้ามา